ขออนุญาตเรียนเชิญพลเรือเอก ดิฉันนางสาวศศิธร ขำมณี ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรปิดการแข่งขันแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับพิธีการประธานในพิธี และผู้มีเกียรติทุกท่านให้เกียรติร่วมพิธีค่ะ ค่ะ
ยกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานในพิธี กระผมพลเรือโทชาติชายทองสะอาด ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน เรือใบวันกีฬาแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขัน แขกผู้มีเกียรติ เจ้าหน้าที่ ได้จัดการแข่งขันเรือใบวันกีฬาแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ twenty twenty-one National Sport Day Regatta มหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีต่อวงการกีฬาเรือใบของประเทศไทย และเป็นการส่งเสริมและพัฒนากีฬาเรือใบของไทยให้มีความเป็นเลิศ ประกอบด้วย เรือใบโอเค เรือใบออปติมิสโกฟีด เรือใบออปติมิสกรีนฟลีด และเรือใบเลเซอร์ สี่จุดเจ็ด ดำเนินการจัดการแข่งขัน ตามคู่มือการปฏิบัติ ตามมาตรการผ่อนปลนกิจการ
ขอบคุณครับ
กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาเรือใบโอเค ดังนี้ เรือใบวิสวูดเดนมาส อันดับสามได้แก่วรเสน ชนะเลิศได้แก่ก่อเกิด เรือใบโอเค สุดท้าย
จะได้รางวัลที่สี่อีก
อันดับสองได้แก่ จาโท นายชูสิทธิ์ปัญจมาลา ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอขอบคุณพลเรือเอกนริศ ประทุมสุวรรณ
การแข่งขันเรือใบรายการที่สำคัญ เนื่องจากจัดในวันกีฬาแห่งชาติ สิบหก ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงชนะเลิศการแข่งขันเรือใบโอเคในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ ที่จัดขึ้นณประเทศไทย ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ เรือใบทุกท่าน ที่ได้แสดงออกถึงความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา และสามารถใช้ทักษะและประสบการณ์ต่างๆในการเล่นใบ จนสามารถทำการแข่งขันครบตามที่กำหนด โดยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยทุกคนดีกับนักกีฬาที่ชนะการแข่งขันได้รับรางวัล สำหรับนักกีฬาและนำประสบการณ์ที่ได้จากการแข่งขันในครั้งนี้ ขอบคุณกองทัพเรือ การกีฬาแห่งประเทศไทย บริษัทปตท
การแข่งขันเรือใบวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กองเรือยุทธการ
วันไม่ได้ใครบอกไม่ได้
สโมสรเรือใบฐานทัพเรือสัตหีบ
ก็ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามันเอาไง
ชมรมเรือใบโรงเรียนนายเรือ
ใช่ไหม จริงไหม จริงแล้วจะเก็บไว้ให้นะทุกคนเลยเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเราไปเราวันนะ
สโมสรเรือใบอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยในหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
อันนี้ก็มือ ที่เราคุ้นๆอยู่นะ
สโมสรเรือใบโรงเรียนชุมชนทหารเรือ
ขอให้ ทุกคน
และโรงเรียนสยาม